หน้าฝนเที่ยวไหนดี Green Season แบบนี้เราขอพาไปดู 5 ทริปเที่ยวเดือนพฤษภาคม เที่ยวหน้าฝนชมธรรมชาติสุดฟิน จะมีที่ไหนบ้างมาดูกัน เริ่มต้นชวนมาพักผ่อนไปกับธรรมชาติที่หมู่บ้านแม่กำปอง นอนโฮมสเตย์กินอาหารพื้นเมือง สัมผัสวิถีชีวิตสุดเรียบง่ายของชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา มีจุดท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำตกแม่กำปอง โครงการหลวงตีนตก จุดชมวิวกิ่วฝิ่น วัดพระธาตุดอยสะเก็ดและอีกหลายจุดให้เที่ยวชมค่ะ แม่กำปองเนี่ยสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี แต่ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวมักจะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาแน่น หากจับจองที่พักไม่ทันก็สามารถเที่ยวแบบ one day trip ได้ค่ะ หรือหากเป็นสายแคมปิ้งสามารถขึ้นไปกางเต็นท์ที่กิ่วฝิ่นได้ บนนี้เนี่ยมีจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่ได้รับความนิยมในแม่กำปองอีกด้วยข้ามมาเที่ยวฝั่งลาวกันบ้างกับทริปวังเวียงหลวงพระบาง โดยปกติแล้วนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นช่วง low season ที่ลาวค่ะ แต่ก็เป็นช่วงที่มีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติสวยงามมากที่สุด แถมนักท่องเที่ยวก็น้อย เหมาะกับการไปซึมซับบรรยากาศและการพักผ่อนมากๆ ทริปวังเวียงหลวงพระบางก็เลยเป็นจังหวัดที่เดินทางง่าย และก็มีที่เที่ยวธรรมชาติ น้ำตกสวยงามหลายแห่งค่ะ อย่างที่วังเวียงเนี่ยก็จะมีสระน้ำธรรมชาติบลูลากูน จุดชมวิวสะพานส้ม เดินถ้ำจัง นั่งห่วงยางลอดถ้ำน้ำ ส่วนที่หลวงพระบางนะคะ ก็จะมีน้ำตกสวยๆอย่างน้ำตกตาดกวางสี และก็น้ำตกตาดแซ่เป็นไฮไลท์ สายบุญนะคะ อย่าลืมแวะเข้าวัดเชียงทอง และก็พระธาตุภูสี วัดสวย unseen หลวงพระบางกันนะคะ ไปต่อกับทริปเที่ยวคีรีวงกรุงชิง จังหวัดนครศรีธรรมราช ดูจะเป็นอะไรที่เหมาะกับ Green Season ที่สุด ใครที่ชื่นชอบการเที่ยวธรรมชาติ รักการผจญภัยนะคะ ต้องไม่พลาดในการมาเที่ยวเมืองคอนนอนคีรีวงล่องแก่งที่กรุงชิงค่ะ ชมธรรมชาติอันเขียวชอุ่มท่ามกลางสายฝน พื้นป่า และสายหมอกที่ลอยปกคลุมเทือกเขาหลวง ขอบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆ พาเที่ยวกันต่อกับทริปเที่ยวอุทัยธานี อีกจังหวัดเมืองรองที่มีแหล่งท่องเที่ยว unseen มากมายไม่ไกลกรุงเทพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุบป่าตาด ป่าดึกดำบรรพ์แห่งเดียวในไทยอายุกว่า 300 ล้านปี ยังมีต้นไม้ยักษ์บ้านสนำ น้ำตกผาร่มเย็น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง รวมถึงวัดสวยในจังหวัดอุทัยธานีก็มีให้เที่ยวชมหลายวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดจันทารามหรือวัดท่าซุง วัดถ้ำเขาวง วัดอุโปสถาราม วัดผาทั่ง วัดสังกัดรัตนคีรี สายบุญอย่าลืมแวะไปสักการะกันนะคะ ปิดท้ายกันที่ทริปสกลนคร เป็นจังหวัดที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ไม่น้อยเลยค่ะ มีที่เที่ยว feel ธรรมชาติเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูพาน หรือจะเป็นหนองหาน แหล่งน้ำธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของภาคอีสานสำหรับสายมูหรือสายบุญนะคะ ที่อยากจะแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสกลนครต้องมาที่นี่ค่ะ วัดพระธาตุเชิงชุม และวัดถ้ำผาแด่น อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวสกลนครนะคะ ก็คือบ้านท่าแร่ เป็นชุมชนชาวคริสต์ที่มีไฮไลท์สวยๆ อย่างตึกเก่าสไตล์ colonial แบบฝรั่งเศส ผสมเวียดนามนะคะ ที่เขาซ่อนตัวอยู่หลายจุดในหมู่บ้านเลย ยังมีอาสนวิหารอัครเทวดามิคาเอล โบสถ์คริสต์ที่มีความสวยและก็ใหญ่ที่สุดในสกลนครด้วย เรียกว่าเที่ยวที่นี่ได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอนค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ